สวัสดีครับ ชื่อสุชาติใจสันทัดครับ ก็อยากจะทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง คือจริงๆแล้วตั้งช่องมานานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ไม่เคยทำตรงนี้ ก็เปิดทิ้งไว้ ก็มีอัพรูปทั่วไป อ่า อัพวิดีโอทั่วไป อ่า ไปเจอ ไปเจอหรือมีงานอะไรแบบนี้ ก็จะอัพทิ้งไว้ มันก็ไม่ มันก็ไม่เดินครับ ก็เลยมาคิดอีกทีหนึ่ง คือเห็นเขา อ่า บางช่องที่เขาเติบโต มีผู้ติดตามเยอะ เราก็อยากมากลับมามองดูช่องของเรา ก็เลยคิดอยากจะทำ ทำช่อง YouTube ให้มัน ให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะฝาก อ่า ผู้ชม อ่า ฝากกดติดตามช่องผมด้วย ก็ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตาม อ่า ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะปรับปรุงช่องด้วยการที่ คือหาแนวแบบที่มันมีประโยชน์สูงสุดกับคนดู อ่า ให้ ให้ ให้ช่องของตัวเองได้ ได้เติบโต ให้มีผู้ติดตามขึ้น ก็มีหลายอย่าง หลายๆอย่างที่อยากจะนำเสนอกับผู้ชม แต่บางทีพอ พอเราทำแล้ว มันไม่มีคนดู มันก็ มันก็หมดแรง หมดแรงจูงใจ ด้วยความที่ไม่มีคนดู เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของทำยังไงจะให้คนมาดูเยอะ คือเราไม่มีเวลา อ่า เพราะเราก็ติดงานประจำ เอาง่ายๆคือมีงานประจำอยู่ มันไม่มีเวลาที่จะไปสร้างคอนเทนต์ไป อ่า ท่องเที่ยวหรือไปหาข้อมูลที่มัน มัน มันมีเวลาเยอะ มันก็เลยทำให้ช่องของเรามัน มัน มันก็ยังไม่โต ยังไงก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะพยายามอัพสิ่งที่มีประโยชน์ลงเรื่อยๆ แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะหาประสบการณ์ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนไปชอบไปท่องเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่ จะพยายามถ่ายทอดแบบใช้ระยะเวลาให้มัน มันเพิ่มขึ้นอย่าง อ่า จาก สิบห้า วิกลายเป็น หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที เพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ ให้มีเรื่องราวมี story เพื่อจะให้เกิดประโยชน์กับคนดูเยอะที่สุดแบบยังไงก็ขอฝากนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ชื่อช่องนะครับ Story เที่ยวนะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ก็ทำคนเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม